อันนี้จานสามสิบห้าเซนนะครับ ก็คือจานเล็กๆ ถือว่าเป็นขนาดเล็กสุดนะครับที่จะ การประจการประกอบจานรุ่นนี้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ เพราะว่า เขาทำมาเรียบร้อยพร้อมใช้งาน นะครับ อันนี้เป็นจานขนาดเล็กสุดนะครับ ก็คือ สามสิบห้าเซน นะครับเป็นจานเล็กๆนะครับ นอกจากใหญ่ขึ้นมาอีกนี่ก็ประมาณ หกสิบห้า เซนติเมตร องค์ประกอบของจานก็จะมี หน้าจานนะครับ แล้วก็มีตัว แอล เอ็น บี นะครับ ก็คือตัว รับสัญญาณนะครับ แอล เอ็น บี แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัว receiver นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัว receiver ก็คือตัวนี้นะครับ อ่า ก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ High Definition นะครับ แล้วก็มี Standard Definition ก็คือ ตัวนี้นะครับ จานเล็กๆ หรือจานทึบเนี่ยก็คือจานที่ เป็นระบบรับสัญญาณแบบ เค ยู Band นะครับ ก็คือ รับสัญญาณความถี่สูงนะครับ จานก็ลดขนาดเล็กลงได้นะครับ แล้วก็ กระทัดรัด ระบบของ ดี แอล ที วี นะครับ New ดี แอล ที วี เนี่ยจะส่งสัญญาณใน ความถี่ของ เค ยู Band นะครับ ก็คือ ช่อง ทีวีเพื่อการศึกษาของเรานะครับ อองค์ประกอบพวกนี้พอประกอบเสร็จเราก็จะไปปรับ จานกันนะครับว่าจะทำยังไง ขั้นตอนง่ายๆครับ ซึ่งคิดว่าทุกท่านทำได้นะครับ ขาตั้ง การติดตั้งขาพวกนี้ นะครับ ก็ติดตั้งให้ ติดตั้งให้ตั้งฉากนะครับ ให้ตั้งฉากกับกำแพงผนังแล้วก็ยึด พุกให้แน่นนะครับ เพื่อที่จะ ให้ได้องศาการรับ ภาพที่ เป็นมาตรฐานแล้วก็ ใช้ได้แบบคงทนถาวรนะครับ เราไปประกอบกันเลยครับ ครับ ซื้อมาทั้งชุดเนี่ยเขาทำมาเป็นชิ้นๆแล้วก็ประกอบนะครับ ทีนี้เราจะมาประกอบจานกันนะครับ ประกอบจานดาวเทียมเข้ากับ อันนี้เป็นชุดติดตั้ง สำหรับฝึกอบรมครูของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งครับ เราจัดอบรมครู ไอ ซี ที เกี่ยวกับเรื่องของ ดี แอล ที วี นะครับโรงเรียนขนาดเล็กเรามีอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ ห้าสิบสาม โรงนะครับ เราก็จัดฝึกอบรมให้กับครูเพื่อที่จะ สามารถติดตั้งจานดาวเทียมได้นะครับ ซึ่งผ่านมาแล้ว ทุกคนได้ปฏิบัติจริงแล้วก็สามารถที่จะ เห็นผลงานนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ที่โรงเรียนนะครับ สำหรับมุมก้มเงยเนี่ย หรือทิศทางเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้แอปนะครับ อยากจะแนะนำใช้แอปนะครับ ซึ่ง แอปตัวนี้เป็น มีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ ก็คือ จานดาวเทียมนะครับ ถ้าเป็น Android ก็ไปที่ Play Store แล้วก็ค้นหาคำว่าจานดาวเทียมนะครับ เดี๋ยวเลือกเดี๋ยวเลือกทิศทางใหม่ครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือมุมก้มมุมเงย แล้วก็ อันดับแรกสุดหลังจากคันแน่นแล้วก็จับทิศทางให้ได้นะครับ โดยใช้แอป นะครับ โดยใช้แอป ที่มีภาษาไทยชื่อว่า จานดาวเทียมนี่แหละนะครับ ตอนนี้ จี พี เอส จับพิกัดได้แล้วนะครับ ขึ้น ตำแหน่ง เราก็วางนะครับ วางลงบนแขนของ แอล เอ็น บี นะครับ เพื่อที่จะ ส่ายมุมไปที่ ไทยคม นะครับ <coughs> มาแล้ว อันนี้คือ ตำแหน่งที่ เดี๋ยวเราเอากล้องมาดูใกล้ๆนะครับ อยากให้ดูแอปตรงนี้นะครับ ที่หน้าจานเนี่ยนะครับ ที่หน้าจานแล้วก็ แอป จานดาวเทียมเนี่ยนะครับ พอเรา จะเห็นว่าเวลาเราปรับได้ตรงเนี่ยนะครับ มุมเงยเนี่ย ก็ ปรับ เพื่อหาคุณภาพของสัญญาณนะครับ ทิศทางนี้ก็จะได้ ในเรื่องของความแรงนะครับ ความแรงของสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าคุณภาพของสัญญาณและความแรงของสัญญาณเป็นอย่างไรครับครับ ดู สัญญาณนะครับ ความแรงของสัญญาณ ก็กดไปที่รีโมทนะครับ กดไปที่ Info นะครับ ก็คงจะอาศัยการปรับหน้าจานนะครับ เพื่อที่จะให้คุณภาพสูงที่สุด ลองเงยขึ้นดูก็ได้ครับ ได้ สี่สิบแปด เงยขึ้นอีกนิดนึง
ดูเหมือนว่าจะต้อง จะต้องไปพัฒนาต้นทุนที่มีอยู่ วันนี้โดยภาพรวม
ห้าสิบสอง
เราร้องเพลงเป็น
ห้าสิบสาม
แต่ว่า sense เขาเรียก
ขณะนี้ก็น่าจะ
พูดภาษาไทย
เพียงพอนะครับ
เซนส์ในการเข้า
ซึ่งวันนี้บนท้องฟ้าเนี่ย
เรียนรู้เพิ่มเติม ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
อากาศมีเมฆนะครับ
เป็นไปได้ครับแบบนี้
บนท้องฟ้าเนี่ยเมฆฝนกำลังจะตกนะครับ ซึ่งถ้าเป็น ท้องฟ้าโปร่งนะครับบริเวณองศาที่ดาวเทียมอยู่เนี่ย ท้องฟ้าโปร่งไม่มีเมฆนะครับท้องฟ้าใส เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะขึ้นประมาณถึง หกสิบเจ็ดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สาธิตในบรรยากาศที่ว่า ท้องฟ้ายังไม่ค่อยจะอำนวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะลองปรับดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่
นี่ชัยภูมิ
นะครับที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ท้องฟ้าที่มีเมฆหรือฝนกำลังจะตกเนี่ย ก็น่าจะเพียงพอนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการปรับ หน้าจานและก็การปรับองศา โดยใช้ แอปสำหรับหาทิศทางดาวเทียมเข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นนะ เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะครับ อของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นครราชสีมาเขตหนึ่งเนี่ย เราจัดอบรมให้โรงเรียนขนาดเล็กนะครับให้ครูมา ทดลองปรับหน้าจานดาวเทียมเพื่อที่จะให้เข้าใจ ในการแก้ปัญหา นอกจากนี้ยังรับสมัคร ครูโรงเรียนอื่นๆที่สนใจด้วยนะครับเป้าหมายก็คือต่อไปก็จะขยายผลเป็นโรงเรียนขนาดกลางโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ
เลยคือหนูจะจำเนื้อเพลงยังไง
นะครับ ครูที่ดูแลระบบ
มันไม่ใช่ภาษาไทย
เทคโนโลยีของโรงเรียนจะได้มา
เป็นภาษาที่หนูแบบไม่คุ้นเคยเลย
ทดลอง ปรับนะครับแล้วก็
เป็นอะไรที่
สามารถที่จะติดตั้งจานดาวเทียมด้วยตนเองได้นะครับ ด้วยชุดที่เรา ทำขึ้นเป็นชุดสำหรับทดสอบแล้วก็มีภาคปฏิบัติจริงนะครับที่ผ่านมามีการติดตั้งกับกำแพงกับเสากับผนัง มีการประกอบเองนะครับจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วก็
เพลงภาษาสเปน
สามารถที่จะ
ก็เลย เชิญครับ
นำไปสู่การ เรียนรู้แล้วก็ ดูแลตนเองได้นะครับลองไปดูที่ไทยคมดูครับ
เพราะว่าคือออนก็จบปริญญาเอกเรียนจนเรียน
ดี แอล ที วี ดี แอล ที วี หก ดี แอล ที วี เจ็ด นะครับ ดี แอล ที วี แปด
หรือว่าสำหรับบริการอีอิมบุ
นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรายืนอยู่กับหัวหน้าไมตรีสุขเกษมซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดยะลาค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกโรงเรียน ที่ครู ไอซี ทีของ สพปนครราชสีมาเขตหนึ่งเนี่ย สามารถที่จะดูแล จานดาวเทียมของโรงเรียน
หัวหน้าคะเราพูดถึง smart farmer เหมือนตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็นตลาดเกษตรกรของจังหวัดยะลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งผลิตและก็บ่มเพาะ
แล้วก็จะมีด้านเทคนิคคอยแลก เปลี่ยนเรียนรู้ของ ในกลุ่มไอ ซี ที ดอท เน็ตนะครับซึ่ง สามารถที่จะใช้หนึ่งจานต่อสองห้องก็คือ ใช้หัวที่แบบออกมา
smart farmer ในพื้นที่จังหวัดยะลาด้วยอยากจะให้หัวหน้าได้พูดถึงว่า smart farmer ในพื้นที่จังหวัดยะลาที่เราดูแลอยู่ที่เป็น smart farmer เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่และเป็นยังไงบ้างคะ
เอาพุตออกมาสองตัวนะครับ ก็ไปห้องปหนึ่งไปห้องปสอง นะครับ หรือ ใช้หัวที่มันสามารถที่จะเข้าไปตัว
คืออย่างนี้
กระจายสัญญาณได้มากๆก็สามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
นโยบายของรัฐบาลต้องการพัฒนาเกษตรกรให้เป็น smart farmer
อันนี้ก็คือเรื่อง ของ ดี แอลทีวีของโคราชหนึ่งครับ
นะครับโดยตั้งเป้าหมายไว้
ดี แอล ที วี ดี แอล ที วี ดี แอล ที วี